สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ทางช่อง Football Station สถานีฟุตบอลทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งกับปรินทร์สุนทรวาทะช่อง Football Station นะฮะ ก็จะมาวันนี้เนี่ยพูดคุยเรื่องของฟุตบอล นะครับนะพูดคุยเรื่องของฟุตบอลเรื่องของ อัปเดตข่าวต่างๆ วันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะพูดคุยคือเรื่องของ เลียเนลเมสซี่นะครับที่ก็แน่นอนแล้วครับอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงเรียบร้อยเป็นสมาชิกใหม่ของปารีสนะครับโดยสวมเสื้อหมายเลขสามสิบแล้วก็มีเรื่องของวิเคราะห์ทีม เป เอส เช กันนะครับ แล้วก็มาจัดเสร็จผู้เล่นตัวจริง เป เอส เช ในมุมมองผมกันนะครับ นะยังไงก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Football Station สถานีฟุตบอลด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปอื่นๆนะฮะ ก็นี่ครับ ก็ไทม์ไลน์เนี่ยตอนแรกเนี่ย ก็เป็น Here we go ก่อนนะครับนี่ก็ค่อนข้างที่จะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และแต่พอมา เปิดเสื้อเปิดตัวมาตรวจร่างกายที่ปารีสก็ค่อนข้างที่จะแน่นอนสำหรับนักเตะใหม่ของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับอย่างเลียเนลเมสซี่เพราะว่า พูดตรงๆเลยคือไอ้ปารีสเนี่ยมันเป็นทีมที่เร็วอยู่แล้ว พอมันมีข่าวเมสซี่ไม่ต่อสัญญานะ มันรีบแบบเหมือนกับว่าเป็นหมาแบบกระโจนเข้าไปเลยอะนะกระโจนเข้าไปคุยกับเมสซี่ก่อน นะครับอันนี้แบบพูดพูดตรงๆนะนะครับแบบว่าโอ้โห แบบเข้าไปคุยเลยสำหรับปารีสนะสุดท้ายก็ได้ด้วย นะครับนะแบบว่าเร็วเลยอะแล้วก็คือที่สำคัญเลยคือมีเงินนะครับนะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเอาประวัติของเมสซี่มาฝากกันนิดนึงนะครับ เมสซี่เนี่ยเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนะครับคริสตศักราชหนึ่งเก้าแปดเจ็ดนะครับเกิดที่เมืองโรซาริโอประเทศอาร์เจนตินานะครับ ปัจจุบันอายุสามสิบสี่ปีนะครับชื่อเต็มคือลีโอเนล อันเดรส เมสซี่ กูซิดินีนะครับ นะ เล่นตำแหน่ง ปีกขวานะครับสารพัดประโยชน์นะครับปีกขวาแนวรุกนะครับแล้วก็เล่นเป็นตัว หน้า กลางรุกก็ได้นะครับหรือเล่นหน้า false nine ก็ได้สำหรับเมสซี่นะนะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึงปี สองพัน เนี่ยก็คือเข้าสโมสร Newell's Old Boys นะครับ นะ และเริ่มตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสี่ ครับก็เข้ามาสู่ สโมสรเยาวชนของบาร์เซโลนานะครับสำหรับเลียเนลเมสซี่นะและ สองพันสาม สองพันสี่ เนี่ยอยู่สโมสรอาชีพเนี่ยอยู่กับบาร์เซโลนา ซี นะครับก็คือ สโมสรแบบ ล่างๆของบาร์เซโลนานะครับลงเล่นไปสิบนัดยิงห้าประตูนะครับแล้วก็ปี สองพันสี่ เนี่ยก็เริ่มขึ้นมา บาร์เซโลนา บี ครับ เขาเรียกว่าบาร์เซโลนา เบ นะ สองพันสี่ ถึง สองพันห้า ครับลงเล่นไปทั้งหมดยี่สิบสองนัด ยิงไปหกประตูครับ แล้วก็ ปี สองพันห้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็มา อยู่กับบาร์เซโลนานะครับโดยการลงเล่นไปทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบ นัดนะฮะ ยิงไป สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ประตูนะครับนี่คือไม่นับของทีมชาตินะฮะกับสโมสรอย่างเดียวนะครับแล้วก็มาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ทีมชาติเนี่ยปี สองพันสี่ ถึง สองพันห้า เนี่ยเล่นอาร์เจนตินาอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีครับลงเล่นไป สิบแปด นัดนะครับยิง สิบสี่ ลูก ปี สองพันแปด นะครับก็ เล่นกับอาร์เจนตินาชุดไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับก็ ลงเล่นไป ห้า นัดยิงไป สอง นะครับแล้วก็ตั้งแต่ คือตอนนั้นเนี่ยเล่นแบบแบกอายุเลยนะครับเล่น ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม ด้วยแล้วก็ติดชุดใหญ่ด้วยนะครับตั้งแต่ สองพันห้า เลยครับ ลงเล่นไปให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาไปทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นัดนะครับยิงไปทั้งหมด เจ็ดสิบหก ประตูครับโอ้โหถือว่าก็เป็นโค้ชเลยนะครับคือแบบยอดเยี่ยมเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเลยครับก็แน่นอนครับย้ายมาอยู่กับ เป เอส เช เรียบร้อยโดย แหมก็มีแฟนบอลที่มารอต้อนรับที่สนามนะฮะนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับมีเนี่ยแฟนบอลมารอต้อนรับเลียเนลเมสซี่นะครับดูครับค่อนข้างที่จะหนาตาเลยทีเดียวนะครับสำหรับแฟนของเปเอสเชนะครับ ที่สนามพักเดอะแพง นะครับสนามของ เปเอสเชในเมืองปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ นะ นี่นะครับก็ นี่นี่ นี่ครับอ่านี่นี่นี่ ก็มารอต้อนรับเนี่ยเนี่ย welcome นะครับนะประมาณนั้น นะครับหลังจากนั้นอ่าก็มีพอตรวจร่างกายเสร็จปุ๊บก็เปิดตัวครับมีคลิปด้วยแต่ว่าไม่เอาลงผมไม่เอามานะเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะครับ นี่ครับอ่านี่มาแล้วฟึบ นี่ครับโอ้โหเอ้หล่อเลยนะครับเลียเนลเมสซี่นะครับ นะก็จะสวมเสื้อหมายเลข สามสิบนะครับนะสำหรับ เลียเนลเมสซี่นะครับนี่นะครับ นี่ครับอ่านี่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 โอ้โห แต่ความรู้สึกส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับในการที่เมสซี่เนี่ยใส่เบอร์ที่ไม่ใช่เบอร์สิบแล้วก็เป็นเบอร์เป็นเสื้อที่ไม่ใช่ชุดยูนิฟอร์มของบาร์เซโลนานะครับใครรู้สึกเหมือนกันบ้างเพราะว่าแบบว่า นึกภาพเมสซี่อยู่ทีมอื่นเนี่ยไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ นะครับนะนี่ครับนี่ก็เป็นภาพของลีโอเนลเมสซี่ นะครับ ชาวอาร์เจนชาวอาร์เจนตินาวัยสามสิบสี่ปีแข้งอาร์เจนตินาวัยสามสิบสี่ปีที่เข้ามาเป็นนักเตะใหม่ของ เป เอส เช นะครับนะ นี่ครับมันมีภาพเปรียบเทียบกันนะครับเรื่องของเมสซี่ตอนอยู่บาร์ซ่ากับ เป เอส เช เนี่ยนี่ครับเบอร์สามสิบไง เมสซี่ถึงเลือก มาภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเมสซี่ถึงเนี่ยเลือกใส่เบอร์สามสิบเพราะมันเป็นเบอร์แรกที่อยู่กับบาร์เซโลนานะครับนี่นะฮะโหก็ ทีนี้เนี่ยก็ มาอยู่กับปารีสนี่ผมบอกเลยนะ ปารีสนี่โหจัดนะครับ ซึ่งโอ้โหพอเมสซี่เนี่ย มี Impact ต่อปารีสมากนะครับมันมีภาพแชร์ออกมาครับ นี่ครับ อ่า เรื่องของไอ้ที่ว่า คน follow Instagram เพิ่มขึ้นมาแบบ เยอะมากอ่ะเขาใช้คำว่า the ghost effect นะครับนี่ดูดิเนี่ยมันมีภาพมาแล้วมีภาพมาแล้ว ตอนแรกตอนแรกพอยังไม่เปิดตัวเมสซี่นะครับ สิบเก้าจุดแปด ล้าน follower โอ้โหพอเริ่มเปิดตัวครับ สี่สิบจุดสอง ล้านคนนะครับในการที่ติดตามเมสซี่ครับโอ้โหดูครับ The Ghost Effect เนี่ยเขาใช้คำว่า The Ghost Effect เลยนะครับสำหรับเลโอเนลเมสซี่ โอ้โหก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ สุดยอดมากนะครับนะทีนี้ก็โอ้โหเปิดตัวมาอยู่กับทางด้านของเนย์มาร์นะฮะ ลามอสนะครับโอ้โหไวนาลดุมอย่างเงี้ยนะครับเต็มไปหมดเอ็มบัปเป้ อิคาดี้อะไรแบบเนี้ย โหถือว่าเต็มไปหมดเลยนะครับ นะก็เดี๋ยวเขาจะมีการผมว่าน่าจะต้องมีการเปิดตัวที่หอไอเฟลด้วยเพราะว่าปารีสเขาก็จองไว้แล้วนะครับจองหอไอเฟลไว้เรียบร้อยสำหรับ ปารีสแซงต์แชร์กแมง นะครับนะทีนี้เนี่ยเรามาพูดถึง line up กันว่าผมจะจัดยังไงนะครับสำหรับปารีสนะที่มีนักเตะอย่างนี้ทีนี้เนี่ยเราไปดูของ ninety minutes กันก่อนเขามีการจัดออกมาแบบนี้ครับเวลาที่เมสถ้าเมสซี่มานี่ครับ อ่ามีการเนี่ยเอา โกก็ เซ็นฟรีนะครับจูรุจิดอนนารุม่านะครับนะ หลัง หลังเซนเตอร์เนี่ยก็มีลามอสกับมาควินยอสนะครับวิงแบ็กขออภัยครับแบ็กซ้ายเป็นเบอร์นาร์ดแบ็กขวาเป็นแอชชาร์ฟฮาคิมี่นะครับกลางสองคนเนี่ยเป็นไวนาลดุมกับแวรัตติ นะครับ หน้าเนี่ยก็มีเนย์มาร์เมสซี่ดีมาเรียแล้วก็ เอ็มบัปเป้นะครับนะแต่ เอาจริงๆเลยเนี่ยถ้าเป็นมุมมองผมนะ มาทีนี้ของ ninety minutes เรียบร้อยแล้วเอามาในมุมมองผมบ้าง ในมุมมองผมเนี่ยผมอยากให้แบบว่า ระบบเนี่ยโอ้โห หลังสามเลยนะครับหลังสามเลย ผมเชื่ออย่างนั้นนะก็ หลังสามก็มีอย่าง ผู้รักษาประตูก็แน่นอนครับดอนนารุม่าของผมใช้ระบบสามสี่สามนะถ้าผมจับ จัดนะฮะสามสี่สามผู้รักษาประตูก็ดอนนารุม่านะครับ หลังสามเนี่ย หลังทางขวาเป็นมาควินยอสนะครับทางซ้ายเป็นเปสเนลคิมเปมเบ้นะครับแล้วก็ ตัวกลางเป็นเซอร์จิโอรามอสนะครับกลางสี่คนเนี่ย วิงแบ็กซ้ายผมแบร์นาร์ดอยู่แล้ววิงแบ็กขวาอัชราฟฮาคิมี่นะครับกลางสองคนผมให้เป็นไวนาลดุมกับเวลัตินะครับแล้วก็หน้าสามคนเนี่ยผมเอาเป็น ทางซ้ายเนย์มาร์นะขวาเมสซี่แล้วก็หน้าเป้าเอ็มบัปเป้เลยคือมันจัดได้หลายสูตรมากนะครับ หรือจะเอาเป็นทางด้านของ อาร์เจนตินา connection ก็ได้นะคือหน้าสามคนสมมุตินะ เป็นอิคาร์ดี้ อาร์เจนตินาใช่ไหมดีมาเรีย เมสซี่เนี่ยโอ้โห คือผมบอกเลยนะปารีสมันโคตรโหด คือผมว่าเสริมอย่างนี้นะเขาต้องคิดถึง แชมป์ ยู ซี แอล ละ แชมป์ ยู ซี แอล นะครับแชมป์ลีกเขาได้มาเยอะแล้วอะแต่แชมป์ ยู ซี แอล เนี่ยยังไม่เคยได้แม้แต่สมัยเดียวนะครับปีนี้ผมเชื่อเลยว่ามีอยู่สองทีมนี่แหละที่อยากจะได้ ยู ซี แอล เป็นครั้งแรกของสโมสรประวัติศาสตร์สโมสรก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะฮะแล้วก็ไอ้ปารีสแซงต์แชร์กแมงนี่แหละ นะครับซึ่ง ค่าตัวของเลียเนลเมสซี่เนี่ยนะครับ ค่าเหนื่อยเนี่ยไม่ค่าตัวขออภัยค่าเหนื่อยเนี่ย ปีละ สามสิบห้าล้านยูโร นะครับ ถ้าเป็นถ้าตีเป็นปอนด์ก็ หมายถึงว่าถ้าตีเป็นสัปดาห์นะถ้าตีเป็นสัปดาห์ก็ประมาณ โอ้โหเจ็ด เจ็ดแสนยูโรต่อสัปดาห์ นะครับ ประมาณหกแสนสามหมื่นปอนด์มั้ง อือหือ คือว่าแบบเยอะที่สุดของปารีสแล้วอะนะครับคือปารีสเนี่ยมันจ่ายได้โอ้โห บอกตรงนะมันเป็นทีมที่จ่ายได้ นะครับสำหรับปารีสแซงต์แชร์กแมง นะครับนะ เดี๋ยวผมดูเดี๋ยวผมไม่นี่ให้แป๊บหนึ่งหาที่ถูกต้องให้ค่าเหนื่อยจะได้ไม่ ผิดกันนะครับนะ อ่าคือแบบว่าโอ้โหสูงอะนะครับซึ่งปารีสมันจ่ายได้ไง นะครับนะ ปารีสมันจ่ายได้โอ้โหก็ คือ ท่านคิดยังไงกับไอ้ดีลนี้บ้างนะครับ นะในมุมมองผมนะมัน อาจจะดีนะหลายคนอาจจะมองว่าดีดีดีไปหมดเลยแต่ผมว่าข้อเสียคือมัน มีคนเก่งเนี่ยบางครั้งคนเก่งมันมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ ผมว่ามันก็เป็นดาบสองคมนะบางที นะครับนะ นี่ครับอ่ะมาละสามสิบห้าล้านยูโรต่อปี และจะได้รับเงินกินเปล่าค่าเซ็นสัญญาอีกสามสิบล้านยูโรนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยได้ตอบรับข้อเสนอแบบไม่มีปัญหาเลยนะฮะ นะซึ่งก็ ตกเป็น สัปดาห์ละประมาณ เจ็ดหมื่น ยูโรนะครับถ้าเป็นปอนด์ก็ หกแสนสามหมื่น ครับโอ้โห หกแสนสามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับเงินปอนด์เพราะว่าแฟนๆเราน่าจะดูพรีเมียร์ลีกน่าจะ คุ้นกับเงินปอนด์ แต่ถ้าเป็นยูโรเนี่ยประมาณ เจ็ดแสน ยูโรครับโอ้โหถือว่าสูงเลยสำหรับเลียเนลเมสซี่นะ สูงกว่าทั้งเอ็มบัปเป้สูงกว่าทั้งเนย์มาร์ นะครับคือปารีสมันจ่ายไหว นะครับ โอ้โหก็ ก็ถือว่านี่ก็เป็นในมุมมองของผมที่ผมวิเคราะห์ปารีสนะผมเชื่อเลยว่าแชมป์ลีกเนี่ย ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ผมเชื่อว่าได้ แต่แชมป์ ยู ซี แอล เนี่ยผมเชื่อว่าปารีสเนี่ยเขาหวัง มากๆ หวังมากๆนะฮะ โอเคนี่ก็เป็นในมุมมองผมนะมาจัดเสียผู้เล่นตัวจริงแล้วก็พูดถึงเรื่องของ ประวัติเลียเนลเมสซี่แล้วก็ค่าตัวนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ ปารีสฤดูกาลนี้นะครับ ในการคุมทีมคุมบังเหียนของมาริซิโอโปเชตติโน่นะฮะ ก็รอติดตามกันครับสำหรับแฟนๆผมเข้าใจแหละว่า แฟนปารีสในไทยเนี่ยมันอาจจะ ไม่ค่อยเยอะนะก่อนหน้านี้แต่ถ้ามีเมสซี่เข้ามาผมว่า น่าจะดีขึ้นนะครับสำหรับ แฟนๆปารีสนะก็ ยินดีด้วยกับแฟนปารีสกับการได้เลียเนลเมสซี่นะครับแล้วก็เสียใจกับแฟนบาร์เซโลนาด้วยนะฮะ ก็คลิปนี้ก็เป็นทั้งหมดแล้วนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกท่าน